สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Xzilla Gamer นะครับ อยู่กันกับเกมกันดั้มวางแผนบนมือถือ SD Gundam G Generation ETERNAL นะครับนะก็จากเมื่อวานนี้นะครับบันไดแจกเพชรเพิ่มมา รู้สึกว่าจะ 19,200 ใช่ไหมสุ่มได้ 6 multi นะครับโหตอนนี้มีคนไปทำ ID ใหม่เพียบเลยนะ <laughs> นะครับโหมีแบบแนวทางการทำ ID ใหม่เก็บเลเวลไวอะไรไม่รู้มาเต็มไปหมดนะครับอ่ะแต่ก่อนที่จะไปถึงตรงนั้นเดี๋ยวผมขอมาแนะนำนิดนึงนะครับพอดีมีเพื่อนๆถามมาด้วยในช่องนะครับว่า ID ประมาณไหนนะครับเล่นได้จบทุกอันหมดนะครับไอในส่วนของด่านนะครับซึ่งตอนนี้ด่านที่ยากที่สุดมันจะมีอยู่ 3 ด่านนะครับก็คือในส่วนของ Eternal Road นะครับ Eternal Road นะ3ด่านก็คือ Expert 1 Expert 2 Expert 3 นะครับส่วนด่านแบบ Hard พวกนี้ก็แค่ไปปั้นตัวที่มันอยู่ในซีรีส์นะครับตรงนี้ก็เอาพลังงานไปถมนะปั้นตัวที่มันอยู่ในซีรีส์นะครับจากเนื้อเรื่องให้ครบ3ดาวแล้วค่อยมาเก็บเท่านั้นเองนะครับพวกนี้ไม่ได้ยากอะไรนะอยู่ที่ความขยันนะครับช่วงนี้ความขยันผมน้อยนะก็ดองๆไว้ก่อนเล่นหมดแล้วไม่รู้จะเล่นอะไรเก็บไว้ก่อนนะครับอ่ะทีนี้พามาดูนะครับว่าถ้าเป็นผมนะ ID ประมาณไหนถึงจะโอเคนะครับเล่นด่านพวกเนี้ยนะคือเราจะมีแต่ตัว damage อย่าง Strike Freedom นะครับหรือว่าแค่ยานมันไม่พอนะครับ หรือว่ามีแค่ Strike Freedom อย่างเดียวแล้วเยอะไปดาวเยอะๆอย่างเดียวมันก็ไม่พอเพราะด่านพวกเนี้ยมันต้องใช้การ combo นะครับบอสมันค่อนข้างถึกนะครับแล้วก็บางด่านอย่างด่าน Expert 3 ใช่ป่ะ นะจำนวนศัตรูมันเยอะนะครับถ้าเราตีด้วย Strike Freedom ตัวเดียวนะครับ <laughs> Energy มันจะหมดนะครับ Energy หมดแล้วก็คือทำอะไรไม่ได้นะครับนะเพราะฉะนั้นหุ่นตัวอื่นก็ค่อนข้างสำคัญนะครับ อย่างแรกเลยนะครับมีหลายๆคนถามมานะครับว่าจำเป็นไหมสำหรับหุ่น3ดาวนะครับหุ่นยิ่งดาวเยอะคือแน่นอนมันเก่งนะครับแต่ว่าเราจำเป็นจะต้องลงทุนตามไปค่อนข้างเยอะนะครับ ถามว่ามีดีไหมดีครับมันทำให้เล่นง่ายผ่านง่ายแต่ว่าต้องดูด้วยนะว่าเราต้องลงทุนไปเท่าไหร่นะครับอย่างของผมเนี่ยนะก็คือเท่าที่เล่นผ่านมา หุ่น3ดาวผมทำได้แต่ยังไม่ได้ทำ <laughs> นะครับเพราะว่าอยากลองดูว่าแค่ดาวเดียวเนี่ย Strike Freedom เนี่ยมันผ่านได้หรือเปล่าเนี่ย Strike Freedom ผมมีอีก2ตัวนะครับก็ถ้ามาอัพดาวก็คือ3ดาวนะแต่ยังไม่ได้อัพเฉยๆนะครับแล้วก็ ส่วนตัวอื่นนะครับ ตัวไหนที่จำเป็นบ้างนะครับ เท่าที่เล่นมานะคือ Expert 1 Expert 2 Expert 3 นะครับ หุ่นเนี่ยผมมองว่ามันไม่จำเป็นเท่า Pilot นะครับ <laughs> Pilot ค่อนข้างสำคัญกว่าหุ่นไม่มีดาวนะครับแต่ Pilot น่ะ นะครับมันจำเป็นกว่าเราเอาหุ่น SR 3 ดาวมาแทนได้ยกตัวอย่างอย่างใน กรณี Expert 1 นะครับ อย่างซาซาบี้ใช่ป่ะซาซาบี้ผมไม่มีดาวอย่างเงี้ยหรือว่า EC8 ไม่มีดาวนะครับเราสามารถปั้นตัวอื่นมาทดแทนได้อาทิเช่น RS Gundam นะครับหรือถ้าเกิดใครโชคดีเนี่ย ได้ตัวดาวซ้ำมาอย่างของผมใช้ Striker Custom ใช่ไหมในการผ่านนะครับมัน ก็ช่วยให้ง่ายขึ้นแต่มันมีวิธีของมันอยู่นะครับ แล้วก็ในด่าน Expert 2 นะครับซึ่งตอนนั้นตอนแรกเนี่ยมันมี damage ตัวเดียวก็คือ Exia มันก็เลยทำให้จำเป็นจะต้องมีดาวของ Exia 1-2 ดาวนะครับแต่ปัจจุบันมี Strike Freedom เข้ามาเสริมเพราะฉะนั้นใช้ Strike Freedom คู่กับ Exia สามารถเก็บใน Expert 2 ได้สบายๆนะครับโดยที่ไม่ต้องมีดาวนะแล้วก็ในส่วนของ Expert 3 นะครับเนี่ยที่ผมเล่นไปล่าสุดก็คือผมใช้แค่ Strike Freedom ดาวเดียวเลเวล 99 เนี่ยนะครับนะอีก 2 ตัวผมก็ไม่ได้เอามากดอัพนะดองไว้เฉยๆ ดองไว้ก่อนนะ เผื่อแบบอยากปั้นมาเล่นหลายๆตัวอะไรอย่างเงี้ยคือแค่นี้มันก็ผ่านแล้วนะครับ นะแล้วก็ตัว damage อื่นที่ผมใช้ใช่ไหมก็อย่างที่ทำคลิปแนะนำไปกันดั้มอาร์เร โกเฟมอามัสุนะครับกันดั้มไอ Regenerate กันดั้มนะครับเนี่ยพวกเนี้ยเราเอา pilot มาที่ผมใช้เนี่ยก็คือใช้ pilot มันเลยนะผมเอาเซสนะมาขับกันดั้มอาร์เรโกเฟมอามัสุนะครับแล้วก็ ไอชาอัสนาเบิลนะครับมาขับ Regenerate กันดั้มเห็นไหม มันแทนได้สบายๆเลยนะครับเพราะว่าในด่านของ Expert 3อ่ะซาซาบี้กับ Exia มันลงไม่ได้อยู่แล้วนะครับเราก็เอาตัวนี้มาแทนได้นะครับซึ่งในส่วนของ Expert อื่นมันก็สามารถสลับหุ่นได้ หุ่นฟรีมันปั้นเล่นได้นะครับเพียงแต่ว่าที่ต้องหาคือ pilot ผมมองว่า pilot สำคัญกว่านะครับ แน่นอนพูดถึง pilot แล้วเราพามาดู pilot นะครับ pilot ที่ผมมองว่าเอาจริงๆควรมีนะควรมีติดไว้เลยนะครับชาอาสนาเบิลเซซึนะคิระยามาโตะตัวที่เป็นไอ้นี่นะขับ Strike นะครับพวกนี้ตีได้3ครั้งนะครับถ้ามีคือดีดีเลยนะครับ <laughs> นะครับรองลงมาก็จะเป็นพวก pilot ที่เป็นสาย sup นะครับเพราะว่ามันช่วยยิงได้2ครั้งซึ่งตรงนี้มันจะมีตัวกิจกรรมอยู่ตัวหนึ่งใช่ไหม ชูจิที่มันช่วยได้แต่ว่า รู้สึกมันจะ ไม่แน่ใจเรื่องหุ่นมันเหมือนกันว่าแต่เห็นมีคนเข้ามาใช้นะผมไม่ค่อยได้ใช้ไง เนี่ยชูจินะครับ รู้สึกมันจะต้องขับตัวหุ่นแดงเท่านั้นนะ มันถึงจะยิงได้2ครั้งนะครับเพราะฉะนั้นคนขับสาย sup UR ก็สำคัญนะครับตัว top สุดเนี่ยน่าจะเป็นซูเลตต้านะ แล้วก็ ตัวคีระนะครับคีระที่ขับ Freedom นะ อาซูนะ ก็ใช้ได้มาร์คไกเดอร์นะครับ จริงๆนิวกันดั้มก็พอกันนะ <laughs> ผมมองว่ามันพอๆกันนะสำหรับ pilot นะครับ pilot ที่เป็นสาย sup ค่อนข้างสำคัญนะครับตรงนี้ก็น่าจะรีให้ได้ส่วนในเรื่องของยานนะครับยานรบนะ ยานลักคลายนะครับ ถือว่าเป็นยานที่บวก status สูงสุดและดีสุดตอนนี้นะครับเพียงแต่ว่าด่าน บางด่านเนี่ยมันต้องใช้การเติม Energy นะครับ เพราะฉะนั้นยานฟรี SR หรือว่ายาน SSR ที่ได้จากกาชา ก็ใช้ผ่านได้นะครับ อย่างใน F3 ผมก็ใช้ยานลาเชลนี่นะ เพราะว่ามันจำเป็นต้องเติม Energy นะครับ อย่างที่บอกศัตรูมันมาเยอะนะครับ ส่วนไอ้ยานที่เติมเลือดอ่ะ ผมคิดว่ามันน่าจะไปมีผลตอนหลังๆมากกว่า หรือไม่ก็เป็นพวก PVP ที่แบบมาตีกันแป๊บเดียวจบ ถ้าเกิดใครเติมเลือดได้อาจจะ พลิกผันกันนิดหน่อยอะไรเงี้ยนะครับ ยกตัวอย่างนะครับเนี่ยถ้าดูจาก tier list ของ Pilot นะเห็นป่ะ เขาก็เน้นไปที่ตัวสาย sup นะครับ ขึ้นมาเทียบเท่ากับตัวสายดาบที่ผมบอกทั้ง 3 ตัวเลยนะครับ เห็นป่ะ นะเนี่ย tier SS นะครับเซซึนะนะ ชาอัสนาเบิลนะครับ แล้วก็คีระที่เป็นตัวดาบเพราะพวกนี้ตีได้ 3 ครั้งนะครับ ขับหุ่นอะไรก็ได้ นะมันได้เปรียบค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็ตัว sup นะครับเห็นไหม นะ5ตัวที่ผมบอกว่ามันพอๆกัน เพราะว่ามันจำเป็นครับ เวลาเอามาเป็นตัว sup มันช่วยได้เยอะ ถ้าเกิดเราใช้ตัว sup ที่มันเป็น pilot ที่ไม่ใช่ UR มันช่วยยิงได้แค่ครั้งเดียว ยกเว้นไอ้ตัวที่แบบขับหุ่นเฉพาะของมัน ซึ่งมันจะลงได้แค่บางเนื้อเรื่องนะครับ แต่ถ้าเป็นตัว UR เนี่ยเราสามารถโยก pilot มาได้หมดเลยนะครับ ตรงนี้ก็อย่างที่บอกนะ ถ้าเกิด ID ที่มีตัว pilot เยอะๆ พวกนี้มันก็ช่วยได้เยอะนะครับ ช่วยได้เยอะนะ ไม่จำเป็นจะต้องมีหุ่น 3 ดาว ก็เล่นได้ แต่ถ้ามีคือเล่นดีเล่นง่ายขึ้นนะครับ ก็คือประมาณว่าเอาตังเติมแลก ความสะดวกสบายนั่นแหละนะครับ ก็สรุปเลยนะครับถ้าเกิดรี ID มานะ ได้เป็นตัวสายโจมนะครับ อย่างสไตร์ใช่ไหม มาสักซ้ำ2ตัวหรือ 1 ดาว ก็เล่นได้แล้วนะครับ 1 ดาวนะ เล่นได้นะครับ แล้วก็ให้มีหุ่นที่เป็นตัว sup ติดมา ซึ่งเนื่องจากตอนนี้มันสุ่มตั้ง6 multi ใช่ไหม จะได้แค่นิดเดียวมันก็ดูน่าเสียดายนะครับ หุ่นตัว sup นะครับ ไม่ว่าจะเป็นแอเรียล นะ หรือจะเป็นฟีนิกนะครับ เลซิกเน่ นิวกันดั้มนะ 4 ตัวนี้ นะครับ หรือฟรีดอมก็ได้ 5 ตัว เพราะว่ามันได้ pilot สาย sup ทั้งหมดนะครับ เนี่ย ตัวนี้ให้มันติดมาสัก 2 ตัว กำลังสวยแล้วเดี๋ยวการันตีค่อยมาเลือกอีกทีว่าจะเอาซาซาบิหรือเอ็กเซียนะครับแล้วก็ มันจะมีของจากกิจกรรมนะครับ เป็นพวกตั๋วธรรมดา นะครับ ซึ่งตรงนั้นก็มีโอกาสที่จะได้ ส่วนในเรื่องของยานนะครับ ยานก็ อันนี้ตาม tier list นั่นแหละนะครับ ดีแล้วนะ ก็ยานลักคลายนะครับ ยานของทีฟานะครับทีฟาอาดิว ยานลักคลายยานทีฟา ยานของเรนนะครับ แล้วก็ยานของมารีนะตรงนี้ก็ถือว่าโอเค แต่ว่ายานระดับ SR หรือว่า SNR ก็ใช้ได้นะ ของผมที่ใช้ผ่านพวก Expert นะครับ ส่วนมากก็ใช้ยาน SNR นะครับ อาจจะมีตอนที่ Expert 2 มั้งใช้ยานของมารีนะนะครับ เพราะว่าตอนนั้น หนุนเรื่องพลังของ Exia ไง เพราะว่าตอนยุคนั้นที่ผมผ่านมันมี damage มาตัวเดียวนะครับ เอาล่ะโอเคครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวขอจบไว้เท่านี้ละกันนะครับ หากใครที่ชอบนะครับ และคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กับกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป โอเค วันนี้ไปก่อนแล้วครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ